สวัสดีครับมาตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเป็นตอนที่สองนะครับ เกี่ยวกับการนำเอาเรื่องราวซึ่ง ญาติธรรมนะครับแฟนคลับ YouTube นะครับเอาพระเครื่องที่แนะนำไปเนี่ยที่ผมแนะนำไปเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะผมบอกแล้วว่า หลายท่านในนี้นะครับมีไม่น้อยกว่าร้อยท่านเนี่ย นะครับ ได้สภาวะพระกรรมฐานขั้นสูงมาก่อนเพราะฉะนั้นในการตรวจสอบ เรื่องราวที่ผมเอามาเล่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมและในเวลาอันจำกัดเนี้ยนะครับผมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนี่ยสำคัญมากเพราะไม่มีใครรู้และถูกทั้งหมดนะครับผม และอันนี้นะครับมาคุยเรื่องพระของสำนักเมตตาธรรมสถานนะครับผมวิภาวดีหกสิบนะครับผม เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะขึ้นอีกชาร์ตหนึ่งอ่ะมีเบอร์นะครับติดต่อนะครับ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสองเบอร์เดี๋ยวคุณลองดูเนาะเพราะมีหลายคนถามนะครับเบอร์ติดต่อ เอ่อสำนักนี้อะไรไปยังไงความจริงเรา search ในเน็ตได้เลยนะครับผมอยู่ที่วิภาวดีหกสิบนะครับ ใส่ก็แปลกนะครับว่า พร้อมกันเนี่ยแต่พญานาคสี่สีเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาก็ มีความแตกต่างกันนะและอันนี้นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะตรง ไอ ดี ไลน์ เนี่ยนะครับเป็นเบอร์โทรของสำนักเมตตาธรรมสถานแล้วเนาะ อันนี้นะครับให้ไปแล้วตั้งแต่ชาร์ตที่แล้วนะครับอันนี้สังเกตนิดนึงนะครับผมนี่สองเบอร์นะครับผม ดังที่มีผู้ตรวจพุทธคุณได้หลายท่านบอกตรงกันนะนะ พระเนี่ยที่มีนาคเนี่ยคนละสี พลังก็ มีแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอันนี้คุณลองจับและ ตรวจพุทธคุณเองได้นะครับอ่าแล้วคราวนี้มาเรื่องพิเศษ คือของสำนัก วัดหลวงพ่อสดราชบุรีนะครับผมให้เบอร์ติดต่อประชาสัมพันธ์แล้วนะ นะครับอันนี้จะได้ไม่ว่ากันทีหลังนะครับผม คือมีหลายท่านนะที่ผมแนะนำคุณหนุ่มเหนือใจบุญเนี่ยเอาพระ พระจักรพรรดิเนี่ยไปลองจับแล้วเขาบอกพี่แรงมากนะพระที่พี่แนะนำเนี่ย ตอนแรกเป็น พระใหม่เนี่ยเออ กลายเป็นว่าพอจับแล้วโอ้โหพลังพุทธคุณแรงมาก ผมก็ลองเช่ามาเองนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะ ก่อนหน้านี้คือบรรจุหมดเลยนะครับ แทนพระต้นธาตุกายมนุษย์บ้างแล้วนะครับผม ต้นจักรพรรดิบ้างนะครับพระต้นธาตุกายธรรมบ้างอย่างเงี้ยนะครับ หรือให้พ่อให้แม่ให้ญาติอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็พยายามนะครับ อ่าเพราะว่าราคาพระก็ไม่สูงเท่าไหร่เราพอบรรจุทดแทนพระคุณท่านได้อะ อย่างที่ผมเรียนว่าเป็น สนามพลังอ่ะถ้าเราเอาไว้ใส่ใต้พระพุทธจักรพรรดิแล้วนะจะมีพลัง เพราะว่าเอ่อ ที่เนี้ย เขาจะประกอบวิชาธรรมกายกันน่ะทานของกระแสพลังก็จะไหลผ่านตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ คนทำเนี่ยเอาพระบรรจุไว้ก็จะได้มหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับผมก็อยากแทนคุณทั้งหลวงปู่หมุนหลวงพ่อสดหลวงพ่อกวยพระอุปคุตอย่างเงี้ย หรือพระสัจธรรมบางบททั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับผม พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของผมนะครับ ผมก็พยายามนะครับหาวิธี เอาสายบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากพระนิพพานจากทุกที่นะไม่ว่าพระแท่นดงรังพระธาตุพนมนะครับเอามาให้นะครับผม อย่างที่เล่านะครับผม ถ้าเราไม่ทำให้หมู่ญาตินะครับผม รุ่นต่อไปมันก็ยากแล้วอะ แล้วโอกาสที่ดีที่สุดนะครับก็มาถึงแล้วพระก็ไม่ได้แพงเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับได้ตั้งสามองค์นะครับเก็บไว้องค์หนึ่งสวดคาถาจักรพรรดินะครับสวมสภาวะหรือจะบรรจุทั้งหมดก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผมให้พ่อให้แม่ให้ผู้มีพระคุณเพราะว่าผมก็เหมือนคุณนะครับมีผู้มีพระคุณทั้งทางโลกทางธรรมอ่ะหลายท่านนะครับผม มีโอกาสตอบแทนพระคุณท่านได้นะเราก็ควรจะทำนะครับ หรือบางท่านนะครับศรัทธาหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ได้นะฮะ และคราวนี้ ผมอยากจะเรียนว่าแรงจริงๆผมเนี่ยเพิ่งทำอีกชุดหนึ่งเพิ่ม นะครับ ให้ครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์นะครับผมพร้อมพ่อแม่และสายญาติดังที่เรียนเนี่ย มีคนแอบบอกว่าคนละสีเนี่ยก็ คนละพลังงาน หลังจากเช่าแล้วก็ทางวัดส่งมาเองผมยอมรับจริงๆครับ แรงจริงๆครับผมแล้วก็คนละพลังงานนะครับผมถ้าท่านศรัทธาในสายวิชาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะครับ ทำให้หลวงปู่ดูองค์หนึ่งหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งแล้วบรรจุไว้ใต้ฐานแล้วเราเอามานะครับห้อยสักองค์หนึ่งนะครับภาวนาอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็หลังจากมีน้องสองสามท่านนะครับที่แอบบอกผมนะครับผม ผมก็ได้ส่งรูปนะครับไปหาน้องทหารบกคนเก่งอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็สามารถส่องได้จากรูปนะครับผมท่านบอกว่าพระสีขาวเนี่ยด้านเมตตาสีทองเนี่ยจะออกมาทางโชคลาภนะพี่แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าสีผสมเนี่ยด้านมหาอุดอันนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบโมทนาน้องทหารบกคนนี้ด้วยนะครับผมที่อุตส่าห์เมตตานะครับ ส่องพุทธคุณให้อย่างเงี้ยนะครับผมรู้ต้องเช่ามาจับเองนะครับผมหรือไปจับที่วัดก็ได้นะครับ <laughs> เอาละครับมีอีกท่านหนึ่งนะครับผม ที่ลองเช่าพระอันนี้แต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพระ จกบาทตามที่ผมแนะนำมานะครับผมครับก็ทดลองดูแล้วนะครับบอกว่ามีพลังงานสูงลิบจริงๆ นะครับอันนี้มาจากทางใต้นะครับที่เขาเช่าทำบุญไปนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับผม ก็ขอกราบอนุโมทนาด้วยนะครับผมที่ส่งเรื่องราวกันเข้ามาทั้งใน Facebook และของ YouTube นะครับ ผมบอกแล้วว่าคือเราเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับผม มีหลายท่านเนี่ยสัมผัสจิตได้นะครับเราก็ต้องเอาความรู้เนี่ยมาโคกันเพราะว่า วัตถุมงคลนะครับคิดอย่างนี้ ที่เป็นสาย dark เหมือน เศษบาดแตกเนี่ยหรือกระดูกผีตายโหงเนี่ยที่ทำให้ชีวิตคนล้มละลายมันก็มีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในโลกนี้มันจะมีสิ่งคู่คุณ สิ่งคู่ที่มีพลังงานอันยิ่งใหญ่ อยู่ที่ว่าบุญเราญาณวิสัยของเรานะครับหรือผู้รู้ที่จะแนะนำเราเนี่ยไปถึงแก้ไขความลับไปหามันมาได้หรือเปล่าคือถ้าเราช่วยกันอ่ะมันก็มีโอกาสอ่ะที่จะย่นระยะเวลาอันเนี้ยคือเราต้องช่วยกันหลายๆท่านและจะต้องเจตนาดีนะมีญาณอย่างเดียวนะมันก็ยังห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าคนโกหกเก่งก็เยอะอ่ะสมัยนี้และอันนี้นะครับเหรียญนี้นะที่ผม ผมว่าโอเคมากอ่ะนะฮะที่ลองใช้เพราะว่ามีเอ่อเอามาใช้แล้วมีรัศมีของจักรเนี่ยสว่างแล้วมันก็หลักร้อยเองอ่ะมีจักรเนี่ย ออกมาคลุมเป็นกิโลเลยอันนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลอง สัมผัสแล้วก็จับกันเองนะครับผม คือการเริ่มต้นปิดทองนะครับพระประธานที่บอกบุญกันไปครั้งก่อนนะครับผม รูปท่านเจ้าอาวาสนะครับนี่ขึ้นไปนะครับ ปิดทองนะครับพระประธานในพระมหาเจดีย์ดังที่เรียนนะครับผู้ทำเนี่ยก็จะได้บุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับ เหมือนการ ที่เรานะได้สร้างพระทองคำทั้งองค์นะครับผมเพราะถ้าเราปิดทองแท้ทั้งหมดเนี่ย จะได้บุญมหาศาลแท้ และทางวัดเนี่ยผมก็ขอรูปท่านมานะครับก็จะมีเนื้อพิเศษซึ่งทำจาก เอ่อเศษ จากการหล่อพระประธานนะครับองค์จริงก็มี สามพัน บาทนะครับผม อ่าเพื่อนๆก็ลองดูในชาร์ตได้เลยนะครับมี ห้าพัน บาทก็มีนะครับผม เพราะว่าอันเนี้ย มันจะมีเหรียญลักษณะเนี้ยจะมีพลัง ในการหล่อพระประธานนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือยอดพระเจดีย์เนี่ยในทิพย์ในธรรมนะเขาจะเอาของกายสิทธิ์นะมาร่วม อันนี้ผมเห็นแล้วสะดุดตามากเหรียญนี้นะครับผมแต่ยังไม่ได้สัมผัสจริงจากที่ใน ตู้ของจริงจากวัดนะครับแต่มีคลื่นออกมาเนี่ยพิเศษมาก หาก ทำจาก วัสดุเช่นแบบว่าทองล้นเบ้าพวกนี้แล้วเอามาหล่อต่ออย่างเงี้ยนะครับผม แล้วเราได้บูชาเนี่ยมันจะมีพลังอะไรมันเพิ่มเติมนะนะครับผมจากเหรียญ ซึ่งเนื้อธรรมดาอันนี้เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถยังร่วมบุญได้อยู่นะครับปิดทองพระประธานนะครับ บุญอันยิ่งใหญ่นะครับ ห้าบาทสิบบาทตามกำลังได้เลยนะครับผม ซื้อทองหนึ่งแผ่นนะครับบุญมหาศาลนะครับผมเพราะว่า ในพระมหาเจดีย์นะครับเชื่อมพลังมหาศาลจากพระนิพพานนะครับ ก็ขอฝากอนุโมทนานะครับกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญกันไปแล้วด้วยนะครับผมสาธุสาธุนะครับชีวิตสั้นครับอะไรก็ไม่แน่นอนเท่ากับการ ได้ร่วมกันทำบุญใหญ่นะครับเล็กน้อยก็ยังดีนะครับผม กราบขอโมทนาทั้งทางวัดนะครับที่ส่งรูปมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีโอกาสนะครับไปช่วยได้นะครับก็ควรจะไปนะครับผมช่วงปลายปีนะครับก็จะมีบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งนะครับ คือการร่วมหล่อ พระพุทธตังหังกรนะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตพระองค์หนึ่งนะครับ เอาไว้ในพระมหาเจดีย์อันนี้ก็ ร่วมบุญได้เลยนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับเพราะว่า ทองเหลืองนะครับมีตั้งแต่นะครับห้าร้อยบาทก็มี หนึ่งพัน บาทก็มีนะครับผม อันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับ มีแต่บุญกุศลนะครับซึ่งจะติดตามตัวเรานะครับตราบเท่าเข้าพระนิพพานนะครับ ที่จะส่งบุญให้เรานะครับผม ยังไงนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนใครได้เคยจับเหรียญพระนั่งเมืองแก้วนะครับเหรียญพระนั่งเมืองแก้วแล้วนะครับก็ นะครับก็แท็กมาบอกนิดนึงนะครับผมอันนี้นะครับ เราจะต้อง ร่วมกันเรียนรู้นะครับผมจะได้ย่นเวลาเวลานะครับผม แล้วก็ ประสบการณ์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะส่งมา ที่ไปเช่ากันนะครับพระพปลนะครับที่โรงพยาบาลจุฬานะครับตึกวชิรญาณนะครับผมองค์สีขาวพระพุทธจักรพรรดิเนี่ยนะครับที่การบินไทยทำเนี่ยนะครับผม ทุกท่านก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามีพลังมหาศาลจริงนะครับผมบอกแล้วว่าจริงครับเพราะ ได้ให้ผู้รู้หลายท่านนะครับ ซึ่งเป็นสายพระครูเทพโลกอุดรจริงๆนะครับพวกตั้งอิทธิบาทสี่นะท่านได้ดูด้วยในสมัยนั้นนะครับ ท่านยอมรับและท่าน ก็บอกตรงๆว่ามีพลังนะครับจากสายพระบรมครูเทพโลกอุดรนะครับ และมีคลื่นพลังอีกหลายอย่างมากเลยนะครับผมฝาก พระพปลของโรงพยาบาลจุฬาไว้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งพระพุทธนราวันตบพิตรนะครับซึ่งจริงๆทำกันเป็นล้านองค์นะ ถ้ามีปลอมนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะ มาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเพราะว่า พระเริ่มถ้ามีราคาขึ้นมานะครับผมแม้จะทำเป็นล้านองค์นะครับผม ยังไงมันก็จะต้องมีคนที่ลอกเลียนแบบนะครับ ความจริงพระสองอันเนี้ย มีดวงแก้วจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ไพศาลมากผมบอกแล้วหามาแทนพระของวังหน้าได้เลยนะครับ สุดพิเศษจริงๆนะครับพระสอง องค์เนี้ยนะครับ พระพปลสององค์เนี้ยสุดๆจริงๆ เพราะได้ให้ผู้รู้นะครับผู้มีญาณวิสัยนะครับหลายท่าน ทั้งสายหลวงปู่ดูนะครับ ทั้งพระทั้งฆราวาสหลายท่านนะบอกตรงกันเลยว่า มีพลังมหาศาลพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้จริงนะพระของในหลวงภูมิพล และที่สุดแล้วนะครับ การห้อยพระนะครับหรือครอบครองวัตถุมงคลชิ้นพิเศษ เราก็จะต้องเอามาฝึก ฝึกปรือเพิ่มพลังจิตแล้วนะครับยกจิตของเราเนี่ยสู่สมถะขั้นละเอียดขึ้นนะครับผม ให้ใจเนี่ยมีหลักนะครับเราจะเจริญพระกรรมฐานทั้งวิปัสสนาและสมถะแบบเปิดตาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับผม เพราะเราเนี่ยยังประมาทและพลั้งพลาดนะครับปุถุชนเราเนี่ยยังเผลอได้ตลอดเวลาการมีพระเครื่องดีนะครับจะเป็นอนุสติสำคัญนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยนะครับผมผมเองเจอมาหลายเหตุการณ์จากคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้นะ และ พอเริ่มจับนะครับรังสีของพุทธคุณนะครับเข้าไปเนี่ยพระเครื่องเนี่ยให้คุณอนันต์มากกว่าที่เราคิดนะครับผม อย่างที่เรียนนะครับบางท่านเนี่ยสามารถเรียนวิชานะครับต่อกรรมฐานเนี่ยจากพระเครื่องได้นะครับ เพราะสามารถได้ยินเสียงนะครับจากเทวดานะครับจากครูบาอาจารย์ซึ่งสื่อกับพระเครื่องพระเครื่องเนี่ย มีคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่มันอยู่ที่ปัญญาของเรานะและของที่ผมมาแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักร้อยอ่ะ ผมก็พยายามหาของหลักร้อยนะครับ มาคุยนะครับผมเพื่อประโยชน์นะครับให้เกิดสูงสุดกับคนฟังนะครับผม ก็ขอขอบ พระคุณนะครับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับซึ่ง ช่วยกันส่งเรื่องราวมานะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับและอย่าลืมนะครับถ้ามีส่งมาอีกนะครับผมที่เรียนนะครับไม่มีใครรู้ทั้งหมดนะครับผมก็จำเป็นจะต้องอาศัยประสบการณ์จากหลายท่านนะครับ ในหลายวงพระกรรมฐานนะช่วยกันไขความลับนะฮะ พระเครื่องมีคุณอนันต์หรือไม่คุณนะครับจะต้องสัมผัสและลองเอาไปใช้ประโยชน์นะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม